ครับ สวัสดีสมาชิก และ เอฟ ซี แล้วก็ลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับผม อาจารย์ก็เมื่อเช้านี้ไปได้ทำ ไปทำบุญที่วัดกลางบางแก้วหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนาะ ที่อำเภอนครชัยศรีใกล้ๆกันเนี่ยครับ แล้วก็ได้ไปเขย่าเซียมซีไปขอไปขอพร ไปขอเขย่าเซียมซีขอเลขครับผม นี่ได้มาแล้วนี่ครับ สองห้า สองห้า ตรงไหมฮะตรงไหมบังเอิญนะครับนี่บังเอิญ บังเอิญตรงนะขอให้มานะครับขอให้มาจะได้เฮกันนะครับจะได้มีโชคมีลาภกันเนาะนี่สองห้านะ สองห้านะครับ นี่ครับ เขย่าให้แล้วนะครับเซียมซีนะ หลวงปู่บุญ แล้วก็หลวงปู่เพิ่มขอขอมาให้นะ นี่ นี่ไปจัดมาแล้วไปจัดมาแล้วอย่าบอกใครนะไปจัดมาแล้วนะจุจุอย่าบอกใครนะ เพิ่งไปจัดมาเมื่อเช้านี่ ขาดแต่สี่ห้าขาดแต่สี่ห้ามันหมด นี่ครับนี่สองห้านะ สองห้าตรงกันนี่สองห้าตรงกัน ชัดๆเลยครับผม นี่ครับ ขอให้โชคดีนะครับผมขอให้โชคดีนะครับ ครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผม